Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot.
เอาล่ะครับในเมื่อมันลงคลังแสงแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ MP9 นะครับไอสนับซอมบี้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะจริงๆก็ น่าเล่นเลยนะครับส่วน AK47 Elite ตัวนี้ก็ผมมองว่ามันก็เฉยๆนะแต่ว่าสำหรับสไนเลนมาสเตอร์.338 ไอเนี้ยของมันต้องมีไอเนี้ย ของมันต้องมี มันต้องมีมากๆเลยนะไอเนี้ยของดีเลยนะครับ จริงของดีเลย นะครับเดี๋ยวค่อยกดซื้ออีกทีละกันเมื่อยปะ <laughs> จริงๆมันก็กดตะกร้าทีเดียวก็ได้นะแต่ว่า ก็เมื่อยอยู่ดีแหละมันก็ต้องกดหลายทีนะถ้าเกิดว่าอยากมีเป็นพันกว่าวันนะครับ ก็ไอสนับซอมบี้ก็โอเคเลยนะครับส่วน MP9 นี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับไอเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคนดูผมแนะนำเลยนะครับแนะนำจากผมเลยนะครับก็นะครับ การที่จะเล่นปืน MP9 นะผมขอแนะนำเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะต้องนะครับเน้นทะลุเกาะเจาะเกาะนั่นแหละครับเหมือนกันนะครับก็คือเน้นพวก หน้ากากหรือวิกที่มันบวกเจาะเกาะทะลุเกาะแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเวลาที่เกิด ว่าคุณเนี่ยไปยิงโดนหัวศัตรูนะครับและ หน้ากากเขาเนี่ยจะเด้งบ่อยมากๆเลยนะครับในสำหรับปืน MP9 แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยจะช่วยลดนะครับลดลงนะไม่ได้แปลว่าใส่ปุ๊บจะยิงแตกตลอดไม่ใช่นะลดลงนะครับ จะเพิ่มโอกาสที่จะหัวแตก ทีเดียวเนี่ยสูงขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ฉายาเนี่ยผมจะเล่นเป็นฉายาควบคุมลองช่องสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันผมเล่นเป็นตัวละครไอ้นี่ดีกว่า Battle Pass ดีกว่า มันจะได้แบบ เขาเรียกไง มันจะได้ดูดีหน่อยนะครับ
Okay, let's go.
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวลองดู Headhunter เลยแล้วกัน
Headshot.
เห็นปะนิ่งๆครับอันนี้เกมย้ำนะใส่ฉายาควบคุมแรงถีบ ใช้พอยในการซื้อ บอกเลยว่าเป็นของที่ มันต้องมีอ่ะ อันนี้ลองเล่นห้อง Headhunter ด้วย ดูดิ โคตรมันอ่ะ เคยเล่นตั้งแต่สมัยกาลิน่าครับอันนี้มันจริง มาเด headshot อยู่หนูอ่ะ มาเดโดนแฟนก็ยิงได้ครับมาเด มาเด โคตรมันนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเบา นะครับถ้าไปเล่นห้องธรรมดาก็ลำบากแต่ผมเคยทำคลิปเล่นแล้วใครที่เคยดูก็แบบก็อ๋อโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะเนี่ยอ๋อให้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคุณดูค่อยไปอ๋ออีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> เมื่อกี้มีคนถามอะไร part ใหม่เลย <laughs> ใช่แล้วแป๊บนึงค่อยตอบขอเล่นก่อน ใช่แล้ว
Helmet protection. Headshot.
Headshot อยู่นะครับ
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ดูดิ เชี่ยคนมัน
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โหโคตรมัน โคตรมันเลย โอ้สกปรก
Headshot. Chain headshot.
อยู่ในนะครับอยู่ในบ้านก็หัวแตกได้นะครับเอาไปครับ headshot อยู่นู้น จริงๆเอ๊ะเหมือนว่าแฟดจะไม่ได้ยิงใส่ฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยยิงใส่เรา
Chain headshot. Chain headshot.
ก็มันเหมือนเดิมเลยครับ ก็ยิงได้เหมือนเดิมเลยครับ ก็ยิงได้เหมือนเดิมเลยครับ
Chain headshot.
ไม่มีปัญหาหรอกครับยิงได้เหมือนเดิมเลยครับ
Chain headshot. Chain headshot.
โคตรมัน นี่โคตรมันเข้าหัวแม่มเลย หน้าเด็ก <laughs> เนี่ยข้อเสียมันมาแล้วเห็นข้อเสียมันไหมคือมันไม่ใช่ข้อเสียอะไรมากหรอกแต่แบบ คือทุกปืนนั่นแหละมันก็มีโอกาสหน้าเด้งเหมือนกันหมด แต่ว่าไอเนี่ยมันจะเด้งบ่อยถ้าเราไม่ใส่ไอ หน้ากากที่มันเพิ่มพวกเจาะก่อนนะโหเด้งดีจังเลยฮะ แบบนี่เด้งแล้วอันนี้หัวเราก็เด้งเหมือนกันนะผมใส่หน้ากากบวก5มานะครับกันหัวแตกง่ายนะครับ แตกแตกแตก ก็ดีก็ดี ก็ดี ก็ดีครับก็ดี ของจริงมาเนี่ย โดนแฟดก็ยิงก็หัวแตกเหมือนเดิมมาแล้ว ของแบบนี้มัน อยู่ที่ฝีมือดี
Headshot. Chain headshot.
มันเห็นไหมครับนี่คือความสุดยอดของเจ้า MP9 นะครับ สุดยอดจริงๆครับ เอาวะ โอ้โห เดี๋ยวสไนมาเล่นบ้านแล้วกันนะครับ เล่น MP9 เพลินเลยนะครับ คนก็เต็มห้องดี
Double kill.
ยิงใครวะ เพื่อนยิงใครวะเมื่อกี้ <laughs> อยู่ข้างหลังอะ โอ้ฝั่งน้ำเงินก็โหดเอาเรื่องเลยคือดันมาชิวเกินนะครับ พี่ก็ดันมาชิวเกินเดี๋ยวไปทางยาวบ้างไหมในเมื่อเราเล่นสไนอะเนาะ ยังเหลือเยอะเลย
Double kill.
ไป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  เดี๋ยวคนเดี๋ยวกี่คน เฮ้ยยังไม่โดนเลยโอ้โหเหลือคนเดียวอ่ะเราต้องแย่งเพื่อนอ่ะมันไม่ทันอ่ะ
Mission success.
<laughs> มันไม่ทันอ่ะ ไอ้มากะตะไอ้มา โอ้ยต่อให้ไม่มีผมก็ยิงกันได้อยู่แล้ว ฝ่ายนี้ จนหมด โอ้ไปแตกแน่เอ้ย มีตรงนี้ใกล้ๆ
Headshot.
ช่วยด้วยเพื่อน สวยครับ เหลือคนเดียว <laughs> โอเคเพลินดิ <laughs> เพลินดิ
Mission success.
นะครับอยู่ฝั่งที่ได้เปรียบก็เพลินดิ เล่นง่ายเดี๋ยวอุ้ยใครสุ่มได้ ไอโกวอนตัวบันพาซีซั่นล่าสุดมีอ่ะ ตกใจเลยนะเมื่อกี้โลกนะ โลกเลยเมื่อกี้โลกเลย หนึ่งทำให้ตายเมื่อกี้ อยากต่อยว่ะ <laughs> อยากวิ่งเข้าไปต่อยเลย <laughs> อยากวิ่งเข้าไปต่อยเลย <laughs> คือแบบเขาเจ็บแล้วอ่ะมันก็ต้องโดนแบบสักหมัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นแคนเลย ฝั่งตรงข้ามมีมือแม่นสไนด้วยนะครับ น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวทุกคนเลยอะ ไม่โดนหรอฟู ระยะระเบิดตัวนี้กว้างมาก เอ๊ะผมว่าเพื่อนเราเดินผ่านนะ บ้านเขาแน่เลย เฮ้ยเล่นซ่อนหาไงวะ อ๋ออยู่บี โอเคเพื่อน โอเค เพื่อนเราโดนเหลาด้วย เหมือนว่าจะไม่ใช่แคนคนไทยปะ โอ้มันไกลไปคนดู อ๋อตกอีกแล้วจะโดดขึ้นตรงนี้ซะหน่อย ผมไปแล้ว เฮ้ยเงียบเกินไม่ใช่เละ นี่
Helmet protection.
หน้าเด้งเหรอ โอ้โห
Helmet
อันเนี้ย
protection.
ยิงไม่โดนตัวเขาเลยครับ ไม่รอดแน่เลยตอนเนี้ย5 นัด บริหารได้ดีหน่อยแล้วกัน Headshot you know อ่ะ ไม่กล้าขึ้นไปเลยกลัวหัวแตกกลัวหัวแตก อยู่ทางยาวนะครับ บียาว เฮ้ยโดดขึ้นมาดิ ติดเลยวะ
Triple kill.
โอ้ตายตายโอ้กูเล่นอะไรเนี่ย <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ย ฝั่งเราไม่ได้แก้เหรอวะ
Double kill. Triple kill. Headshot.
Headshot you know
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับแต่อันนี้ก็ เมมขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนี่ แม่งฟุกแล้วปากดีเชียวไอ้นี่ ขอโทษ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 เมื่อกี้มันฟุกเมื่อกี้มันฟุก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  แม่งเอ้ยเขาหยิบสไนมาเล่นเลย เรียบร้อยเพื่อนไม่อยู่แล้วล่าสุดเพื่อนไม่อยู่แล้วล่าสุดเพื่อนไม่อยู่แล้ว ล่าสุดเพื่อนไม่อยู่แล้วล่าสุดเพื่อนไม่อยู่แล้วนะครับ
Helmet protection.
โอ้โห
Double kill.
อ๋อสุดหมดอีก เมื่อกี้นี่คือ ลนเลยฮะ ผมว่าเขาไม่ได้มานี่หรอก มีสองคนโอเค
Triple kill.
สรุปอยู่นี่หมดเลยนะ โอ้ไม่ไหวเลือดผมเหลือ3 อ่ะ
Protection.
<laughs> เลือดผมเหลือ3แล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
Mission failed.
เลือดยังไม่โดนแล้วอ่ะโอ้เมื่อกี้หน้าหยอดพกบอมสักเม็ดหนึ่งเนาะ ผมนึกว่าเขาไม่ตุยอ่ะ นึกว่าแบบเขายังไม่เจ็บอ่ะ หนึ่งใครยิงคำถามมาตอนนี้
Helmet protection.
อะไรวะยิงไม่โดนเฉย โอ้ไม่นะ โอ้ ไม่ไหวแล้วตามไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย
Team win.
ทีมเราก็แพ้ไปนะครับในแมตช์นี้โอ้เมื่อกี้เสียดายมากช็อตสุดท้ายคือแบบเลิกลากเลยอ่ะ
Headshot.
อีอะไรคุณหยิด ปี อีคุณหยิด คุณหยิดโว้ย
Triple kill. Helmet protection.
คุณหยิด
Stopper.
คุณหยิดโว้ย อี คุณหยิดคุณหยิด คุณหยิดคุณหยิด อีคุณหยิดคุณหยิดชี้เป่งเลยจังหวะเนี้ย พูดคุณหยิด
Headshot.
คุณหยิดจากตาที่แล้ว
Chain headshot.
คุณหยิดเว้ยคุณหยิด คุณหยิด
Double kill. Headshot.
ถอยเข้าเต็มกระหม่อมอ่ะ
Chain killer.
คุณหยิด
Double kill.
มันหงุดหงิดรู้ไหม
Chain slugger.
โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายนะครับวัยรุ่นนะไม่ตายครับจังหวะนี้ นี่เนี่ย เฮ้ยมีแต่คนที่ทำให้หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดชาว PB ว่ะหงุดหงิดชาว PB มากเลยตอนนี้
Double kill.
โกง
Chain Slugger. Helmet protection.
ไอ้เอาเห็นแวบๆใคร โอ้วิ่งไวจังวะ ไม่ตายว่ะเซเบอร์พังปะ จริงนะเซเบอร์พังปะ คุยเลยนักหนาคุยเลยนักหนา จะเล่นหรือจะพิมพ์จะเล่นหรือจะพิมพ์เรื่องมาสักอย่าง เรื่องมาสักอย่างอันนี้ก็อะไรคนนี้ก็อะไรครับ เอ้ย <laughs> ไม่ได้นะคุณต้องรักผมต่อไปนะฮะ ให้ เป็นชาวตาเพเกียนต่อไปนะฮะ เหลาเหมือนเดิมแล้วไม่สนหรอกจริง เหลาเหมือนเดิมละ โอ้ ตามหลังตลอดไผ่วะ ปิดมีดได้ไหมไม่ได้ปิดมีดอะไรไม่มี นี่เขาก็ปิดกันหรอกมีดอ่ะ <laughs>
Blue team win.
งอน <laughs> เขามุย ชอบเข้าหลังนี่หว่าอ้าว แน่นอนโหท่ามาตรฐานในการเข้าหลัง
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm